สู้ชีวิต หมอจีน ออกเดินทางได้นะทุกคน
นี่นี่ไลฟ์สด
บอสุดท้าย ไลฟ์สด สวัสดีกองนะจิน สวัสดีกอง
แล้วบัดนี้เล่าเจ้าไปแล้วคือแล้วบัด เนี่ยนะเขาบอกกันเลย
เกี่ยวเขาเนาะทุกคน
นี่คืออะไรก็ไปบอกกันเลย ก็เชิญมาแล้วไปตั้งมาบอก
ตอนนี้กำลังจะเกี่ยวเขาเนาะ
นี่ไงถึงมาฮ่าจดไปแล้วบัด เป็นเงินแล้วบัดนี้ มันไม่ตัวปัญหามัน
จอมนุ่มลูกทุ่งบ้านนา ตอนนี้ก็ได้เวลาลงเกี่ยวเขาเนาะทุกคน เบิ่งหันงัวสองสามตัวมันแนมเบิ่งเนาะ นี่เนาะทุกคน มาเกี่ยวเขา นี่ก็เป็นธงหน้าเนาะนี่ ตัวนี้เกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ กำลังเกี่ยวเนาะตัวนี้ ตอนนี้ก็ปลดเกือบยางไปเนาะมีน้ำ นี่ทุกคนฮอดแล้ว สถานที่ที่ลงไปเกี่ยวเขา สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีทุกคน ตอนนี้เราสิไปเกี่ยวเขาเนาะทุกคน อยู่ที่ให้เนาะที่ให้อยู่สวนคือเก่า มื้อนี้สิมาเกี่ยวเขาเนาะมื้อนี้ เราก็มาอยู่บ้านขะเนาเนาะตอนนี้ มาเกี่ยวเขา ซอยลูกพี่ผมเนาะ นี่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสามคนเนาะ นี่เนาะ เรากำลังไปเนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกันเนาะว่า มันเราสิเกี่ยวเขาเป็นหรือบ่เนาะ มันมืดวะ เส้นทางขี้ตมหลายเนาะทุกคน สู้ชีวิต หมอจีน ออกเดินทางได้นะทุกคน
นี่นี่ไลฟ์สด
บอสุดท้าย ไลฟ์สด สวัสดีกองนะจิน สวัสดีกอง นี่เนาะทุกคน นี่ก็เป็นหน้าเนาะนี่ ตอนนี้เราก็สิขึ้นรถไถเนาะทุกคน
ไปใช้ทางนี้น่าทางง่ายๆลัก
นี่ขึ้นขึ้นลงไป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 
จีน มือแหลกมือแหลกจีน <laughs> เป็นจั่งใด ง่ายอยู่บ่เกี่ยวข้าวสบายบ่
อืม
สบายกว่า
สบายคือเสียหญ้าบ่
เอา
เสียหญ้ากับเกี่ยวข้าวตัวใดเมื่อยนี่นะทุกคนตอนนี้เรามาเกี่ยวข้าวเนาะนี่นี่เขาเขาเกี่ยวข้าวนี่ก็เป็นข้าวเนาะนี่กำลังมาเกี่ยวทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละชีวิตบ้านๆอยู่กับไร่อยู่กับนาเนาะนี่พาทุกคนไปเบิ่งทุ่งไร่นานี่หลายเนาะเป็นหม่องเป็นหม่องเป็นนี่เนาะทุกคนมาเกี่ยวข้าวเนาะตอนนี้นี่มีแต่กิกมาลองแอบเกี่ยวข้าวมื้อนึงนะมึงเบิ่งเขาจีนสิเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดเฮ็ดจีนเฮ็ด
นี่คืออาชีพชาวนาทำไร่ทำนาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเนาะทุกคน
แล้วผ่านล่ามเจ้าไปแล้วคือแล้วเนี่ยนะเขาบอกกันเลย
เกี่ยวข้าวเนาะทุกคน
นี่คืออะไรก็ได้บอกกันเลยก็เชิญมาแล้วไปตั้งมาบอก
ตอนนี้กำลังจะเกี่ยวข้าวเนาะ
ยังไงถึงมาอ่าจดจะไปแล้วบัดเงินแล้วบัดมันไม่ตัวปัญหามัน
จอมหนุ่มลูกทุ่งบ้านนา
เออยังมันไปการมันเบื่อมันหาจับผิดจุบพ่อเจ้าฮะ
แล้วแล้วมากินว่ะมากินว่าแล้วแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ็ดกินเฮ็ดดีๆเด้ส่งให้สาวเบิ่ง
แล้วทำซอยชิ้นมัน
เฮ็ดกินเฮ็ดตอนนี้ก็มา
อย่าไปบอก
เกี่ยวข้าวมากินนะเกี่ยวข้าวแล้วสิแล้วแล้วเนาะทุกคน
ที่ได้ที่รถไฟรถเขาก็
เฮ็ดต่อจีน
คือเอาไปซอยครับแมวเจ้าก็ได้เป็น
เกี่ยวข้าวเนาะทุกคนรีวิวก่อน
ทุ่มเลยอ่ะ
เนื้อ
นี่เนาะมาเกี่ยวข้าวเนาะเบิ่งนี่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ โอ้ มอละบอ นี่เนาะทุกคน เขาเนาะนี่
เอ้ย
ทุ่งไร่ทุ่งนานี่เนาะเห็นบ่
ยังติ
ตอนนี้เขาจะ <laughs> ตอนนี้เขาสิมาเกี่ยวข้าวเนาะตอนนี้ นี่ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าวิธีเกี่ยวข้าวจั่งใดเนาะ เราบ่เคยเนาะ เราสิลองเราสิลองทดสอบ นี่พอเกี่ยวเขา เขาจะมัดไว้แบบนี้เนาะ มันจะย่างมีตุ่มนิดนึงเนาะ มันจะย่างสายนิดนึง เพราะว่ามันมีขี้กระตม นี่เนาะเราก็มาฮอดแล้วเนาะ เราสิเบิ่งเกี่ยวข้าวเลยเนาะ นี่ โอ้โหหลายเติบเด้ ข้าวเบิ่งนี่ทุกคน เขียว
อย่างไปกันมา
เขาเนาะทุกคน เกี่ยวเกี่ยวเขาเนาะ นี่เนาะวิธีเกี่ยวเขา นี่แบบนี้เนาะ เกี่ยวเขาแล้วเราก็ปิ้นสิเนาะถ้ากูตี
กูสิเกี่ยวเขานะ
จะได้ปะ
เดี๋ยว
ขาดจะปิ้นแบบนี้เนาะนี่
ไม่ได้
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ยนี่ ให้อยู่สวนคือเก่า บ่มีสวนตีมีแต่นาเกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง
ทั้งขนาวนี่แล้ว
นี่
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา บ้านกดใหญ่มาอยู่หั่นน่ะหั่นน่ะ ขนาวขนาว
มันก็เป็นยัง เบิ่งนี่วิธีเกี่ยวเขานี่เนาะ
เคยไหมเคยไหม
คือไม่เหี้ยอะไร เกี่ยวอะไรที่
เกี่ยวไอ้ตี้
เกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง
เนี่ยว่าก็
วิธีเกี่ยวเขาเบิ่งได้นี่
คนทั้งดงเกี่ยวเขาแนวนี้แต่ก่อน <laughs> คือคนทั้งทง
นี่เนาะคนทางดงเกี่ยวเขาแบบนี้เนาะ
ว่างระบบเว้าแล้วถึงลง
เกี่ยวไปเลยเนาะเกี่ยวบ่เป็น
วันนี้เจ้าก็เห็นว่าเขาเว้าเขาคนเขาคิดเขาเว้านำ
แต่ว่าเราเกี่ยวบ่เป็นปานใดเขาจะเกี่ยวไปเลยเนาะ
เข้าวะ
เกี่ยวแล้วก็มัดนี่เนาะเห็นบ่มัดมัดเนี่ย
มันต้องมาเป็นเลย
นี่
มันอาชีพบ่
คิด ตอนนี้ก็ได้เวลาลงเกี่ยวข้าวแล้วทุกคน เบิ่งหันงัวสองสามตัวมันแนมเบิ่งเนาะ นี่เนาะทุกคน มาเกี่ยวข้าว นี่ก็เป็นธงนาเนาะนี่ ตัวนี้เกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ กำลังเกี่ยวเนาะตัวนี้ ตอนนี้ก็ปลดเกิบย่างไปเนาะมีน้ำ นี่ทุกคนฮอดแล้ว สถานที่ที่ลงไปเกี่ยวข้าว พาทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะ เปียก นี่เนาะเราจะเกี่ยวเราจะมัดแบบนี้เนาะทุกคน เกี่ยวเป็นมัดเป็นมัดไว้เออกองปลาไว้เนาะนี่ หอยหอยหอย ตอนนี้เราก็เจอหอยนะทุกคนหอยสลีนี่เด้ โอ้จินมีหอยด้วยจิน
นี่บ่หอย
นี่เด้ หอยหอยหอย
ก็ยังจะไปบ่มี
หอยสลี
มันก็มียาม มันก็มีอะไรยาม
เมื่อนี่เก็บเนาะ อู้สองสามโตเว้ยนี่เด้
ได้นะ บ่ได้ครับผมไง มือบ่ได้เอาเขา
นี่หอยทุกคน
มองหัวเจ้าจะเอาเขาอยู่
หอยเนาะตีเก็บหอยอยู่
บ่กินมาเอาดิหัวเจ้าเฮ้ย มาเอาดิหัวเจ้า เมาอยู่ เออ
นี่เนาะเกี่ยวเขา
ไม่ให้อามาเลยที่ เป็นไงฮะเอากันให้เตือนไงเป็นไงฮะ
เอายังกิน
เรียนแต่ข้าเฮ็ดเวียกไปเลี้ยงงัวมีไผเลี้ยงงัวตายเสียนี่ดอก
เฮ็ดยังคนเดียว นอกคนเดียว ไม่ยืนว่า
ตอนนี้ก็สิ
มันไปเฮียนนะ
เริ่มเกี่ยวของแล้วทุกคน
เรียนไปเรียกเขาสิลัก
ไอ้จิล่ะ เรียกมันเหือนห้าใบตองมาตัดให้มัน
บ่อิ่มเลย
มันมือก็ปล่อยมัน
เข้มเข้มส่วนหั่น เข้มหั่นปล่อยมันกินเข้มทาง
เอามันไปสวนน้ำ
เกี่ยวข้าวท่านผู้ชม สองวันที่
เตะจนอัดออกหาง